สถานทูตเตือนคนไทยในเนปาลหลังจลาจลยังเดือด สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงกาฐมาณฑุ เตือนคนไทยในเนปาลให้เพิ่มความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมนุม หลังสถานการณ์ประท้วงต่อต้านการทุจริตและมาตรการห้ามใช้โซเชียลมีเดียของรัฐบาลเนปาลรุนแรงขึ้น การชุมนุมของกลุ่มเจนซีลุกลามบานปลายกลายเป็นเหตุจลาจล มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า ยี่สิบ ราย บาดเจ็บกว่า หนึ่งร้อย ราย ล่าสุดกองทัพเนปาลมีคำสั่งห้ามออกนอกเคหสถาน จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบ กันยายน และประกาศเคอร์ฟิวจนถึงเช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ขณะที่สนามบินนานาชาติตรีภูวันปิดทำการชั่วคราว แม้นายกรัฐมนตรีประกาศลาออกแล้ว แต่ผู้ประท้วงยังคงชุมนุมต่อ มีการเผายางรถ ขว้างก้อนหิน และไล่ต้อนเจ้าหน้าที่ บ้านพักนักการเมืองบางรายถูกวางเพลิง สถานทูตจึงขอให้คนไทยในเนปาลเพิ่มความระมัดระวัง ตรวจสอบข้อมูลเที่ยวบินก่อนเดินทาง และติดตามข่าวสารจากสถานทูตอย่างใกล้ชิด